หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
FIFA ONLINE สี่ เกมฟุตบอลอันดับหนึ่งพร้อมให้คุณเล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง บอร์ดอยากให้โอกาสโอเลกุนนาร์โซลชาไปอีกเล็กน้อยในช่วงก่อนพักเบรกทีมชาติ ซึ่งกระแสกดดันยังมีอย่างต่อเนื่อง ติดตามเนื้อหาของทีมรักไปพร้อมๆกันในวิดีโอนี้ สามารถติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้หนึ่งช่องทางที่เพจและช่องมาดามแมนยูลิงก์อยู่ใต้วิดีโอ พร้อมทั้งพูดคุยกับผมส่วนตัวและเพื่อนๆแฟนผีแดงและที่กลุ่ม Open Chat ลิงก์อยู่ด้านล่างครับเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสันที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับตำแหน่งผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ด หลังพูดคุยกับบอร์ดบริหารและตัวโอเลกุนนาร์โซลชาแล้ว ก่อนที่นายใหญ่ชาวนอร์เวย์จะได้คุมทีมต่อไป มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ มากมายเกี่ยวกับเรื่องนี้ ว่าจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องหรือไม่ในระยะยาว เพราะมีผลต่อความมั่นใจของนักเตะและการเก็บแต้มในโปรแกรมสำคัญเซอร์อเล็กเดินทางไปที่ศูนย์ฝึกแคริงตันครับ แต่รายงานจากไซมอนสโตนยืนยันว่าป๋านั้นไปตัดสูทใหม่ เช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่สโมสรคนอื่นๆ และไม่ได้พบโซลชารวมถึงนักเตะทุกคน เราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วป๋านั้นไปทำอะไรกันแน่ครับ อาจจะเป็นการ brief มาจากสโมสรให้นักข่าวนั้นรายงานไปตามนี้ก่อน เพื่อให้กระแสดูลดความรุนแรงลงสำหรับบรรยากาศภายในทีมที่มีรายงานออกมา ปอป็อกบาออกมาตอบโต้เดอะซันที่กุข่าวเรื่องว่าเขาไม่พอใจที่ต้องตกเป็นตัวสำรองเกมแพ้ลิเวอร์พูล มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสลงเล่นในครึ่งหลัง แต่เล่นได้แค่แป๊บเดียวก็โดนใบแดงออกจากสนาม รายงานจากเดอะซันระบุว่าป็อกบาได้ขอโทษเพื่อนๆ จากการที่เขาเล่นไม่ละเอียด และทำให้ทีมเดือดร้อน และสื่อดังกล่าวเปิดเผยต่อไปว่าเขาไม่พอใจที่โดน drop เป็นตัวสำรองทำให้ความสัมพันธ์ในทีมแย่ลง ล่าสุดป็อกบาโพสต์ตอบโต้เรื่องดังกล่าวว่าข่าวที่รายงานออกมานั้นไม่เป็นความจริง เป็นเรื่องโกหกทั้งเพ ด้านความคืบหน้าสัญญาใหม่ มิโนเลโอล่าไล่นักข่าวไปถามยูไนเต็ดเอง เผยว่าพวกคุณต้องไปถามสโมสร เพราะปัจจุบันทุกอย่างยังเงียบอยู่ไม่มีความคืบหน้าใดๆ ปอป็อกบาได้รับความสนใจจากหลายทีมทั้งยูเวนตุสและเรอัลมาดริดถ้าสถานการณ์ยังคงคาราคาซังแบบนี้อยู่ จะส่งผลเสียต่อสโมสรที่ไม่สามารถเก็บป็อกบาไว้กับทีมได้ และเสียตัวนักเตะไปแบบไม่ได้ค่าตัวเป็นครั้งที่สอง ส่วนใบแดงที่ได้รับนั้นมีการยืนยันออกมาแล้วว่าปอป็อกบาจะโดนแบนสามแมตช์คือเกมกับสเปอร์ แมนเชสเตอร์ซิตี้และวัตฟอร์ด หากปอไม่ต่อสัญญากับยูไนเต็ด ทีมจะเป็นต้องหากองกลางคนใหม่ ซึ่งตอนนี้มีตัวเลือกไม่มากนัก กับระดับฝีเท้าที่จะเข้ามายกระดับสโมสรได้ และเป็นที่ต้องการของแฟนๆ มีการพูดถึงจูดเบลลิงแฮมกองกลางคนเก่งของดอร์ทมุนด์ที่กำลังเนื้อหอมสุดๆ และโชว์ฟอร์มได้ดีกับทีมเสือเหลือง เซบาสเตียนเคลที่จะก้าวขึ้นมาดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาของทีมดังจากบุนเดสลีกาในปีหน้า ยืนยันว่าเบลลิงแฮมจะยังไม่ย้ายทีมในตอนนี้ แม้ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในอังกฤษ เขาเป็นผู้เล่นของเรา ตอนนี้เขามีข่าวเชื่อมโยงกับหลายทีม มันเป็นเรื่องที่ดีที่เขาได้รับความสนใจ แสดงให้เห็นว่าเราทำถูกต้อง เราต้องการรักษาผู้เล่นของเราเอาไว้ และให้นักเตะได้สิ่งที่ต้องการเสมอนั่นคือการคว้าแชมป์ เบลลิงแฮมเคยเดินทางมาที่แคริงตันและได้พบกับเซอร์ อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเพื่อเยี่ยมชมศูนย์ฝึกของสโมสร แต่สุดท้ายแล้วเขาตัดสินใจไปร่วมทีมดอร์ทมุนด์ซึ่งมองว่าเป็นโอกาสในการพัฒนาฝีเท้าที่มากกว่า ทีมเสือเหลืองตั้งค่าตัวของกองกลางอนาคตไกลรายนี้ไว้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร หรือประมาณ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ สำหรับการพัฒนานักเตะรายบุคคลในสโมสรเป็นสิ่งที่ถูกตั้งคำถามในยุคของโอเลกุนนาร์โซลชา โดยมีผู้เล่นบางคนที่ยังดูพัฒนาได้ช้าในระบบการเล่นของทีม พอเกมการแข่งขันจริงพวกเขามักจะเป็นจุดอ่อนที่โดนคู่แข่งโจมตีอย่างต่อเนื่อง อาทิเช่นเฟร็ดเป็นต้น แต่มีรายงานจาก The Athletic ว่าคนในสโมสรเริ่มเป็นกังวล เกี่ยวกับการพัฒนาของอารอน วิสซากาทีมโค้ชพยายามฝึกแบบตัวต่อตัวเกี่ยวกับเรื่องเกมรุกให้เขาแล้ว แต่เขาพัฒนาได้ช้า ทำให้เกมฝั่งขวายังไม่ไหลลื่นเท่าที่ควร โอเลกุนาโซชาพยายามเซ็นสัญญากับคีแรนทิปเปียร์จากแอตเลติโกมาดริดตอนซัมเมอร์ และนักเตะก็สนใจกลับสู่อังกฤษ แต่ทีมตราหมีต้องการค่าตัวสูงถึง สี่สิบ ล้านปอนด์ ซึ่งยูไนเต็ดประเมินว่าแบ็กสิงโตคำรามควรมีค่าตัวแค่ สิบห้าถึงสิบแปด ล้านปอนด์ในการปิดดีล นี่จึงเป็นอุปสรรคอีกหนึ่งเรื่องที่โอเลกุนาโซชาต้องแก้ปัญหา และถ้ากุนซือใหม่เข้ามาก็ดูจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่ต้องยกระดับให้ดีขึ้น พอลเมอร์สันอดีตนักเตะอาร์เซนอลก็ออกมาแสดงความเห็นเรื่องนายใหญ่ปีศาจแดงเช่นกัน มองว่าการที่โซชาได้คุมทีมต่อ ถือเป็นเรื่องที่โชคดีมาก จากผลงานโดยรวมที่ผ่านมา และเกิดความไม่เท่าเทียมกันในระบบของสโมสร ผลงานการแข่งขันนั้นน่าอับอายมาก การแพ้แบบหมดรูปต่อทีมคู่อริเป็นสิ่งที่ไม่เคยเห็น จริงๆผมไม่ชอบเห็นโค้ชคนไหนต้องถูกไล่ออก แต่โอเล่โชคดีจริงๆที่ยังได้ทำงานนี้ต่อ แต่ถ้าเป็นคนอื่นในสโมสรใดสักทีมในยุโรป เห็นทีมแพ้คู่อริคาบ้านเละเทะศูนย์ต่อห้า ผมว่าเขาโดนไล่ตะเพิดไปแล้ว คุณลองดูว่าถ้าเป็นเชลซีหรืออาร์เซนอลแพ้ต่อสเปอร์ศูนย์ต่อห้าอะไรแบบนี้ เขาไม่น่าจะอยู่ถึงวันจันทร์หลังเกมสุดสัปดาห์ ยูไนเต็ดชนะได้เพียงเกมเดียวจาก ห้า เกมในลีก แต่เขาได้ทำงานต่อผมไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเขาคิดอะไรอยู่ ทั้งหมดนี้คือความเห็นของพอลเมอร์สันที่มีต่อยูไนเต็ดและโซชาครับ ซามูเอล ลัคเฮิร์ต เทียร์สามจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์สายข่าวสโมสรยืนยันว่าคริสเตียโนโรนัลโดเป็นนักเตะที่รวมใจในห้องแต่งตัวให้ทุกคนสามัคคีกันไว้เหมือนเดิม ต้องการให้เพื่อนๆสู้เต็มที่ในโปรแกรมต่อจากนี้ ไม่ว่าแท็กติกของโอเลกุนาโซชาจะเป็นเช่นไร จนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ตามรายงานนั้นนักเตะหลายคนหมดศรัทธาต่อโอเล่ไปแล้ว เกี่ยวกับการเลือก สิบเอ็ด ตัวจริงลงสนามแบบเดิม และแท็กติกที่สู้กับโค้ชทีมชั้นนำอื่นๆไม่ได้ ฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันว่าโอเลกุนาโซชาจะได้คุมทีมเจอสเปอร์สุดสัปดาห์นี้ จากการหนุนหลังของเซอร์อเล็ก แต่ผลการแข่งขันจะมีส่วนสำคัญต่อการตัดสินใจของบอร์ดในเวลาต่อมา เวลาที่ยื้อไว้นั้นอาจจะมีการประชุมกันเพื่อเลือกผู้จัดการทีมคนใหม่ ว่าจะเป็นใคร และหาทางลงให้กับโอเลกุนาโซชาแบบไม่โหดร้ายมากนัก จอห์นเมอร์เทอร์ ผอ.กีฬา และดาร์เรนเฟลเชอร์ ผอ.เทคนิค มีส่วนสำคัญในการเจรจากับผู้จัดการทีมคนใหม่ด้วย บอร์ดบริหารอาจจะเกรงใจเซอร์อเล็กอยู่บ้างที่ยังหนุนหลังโซชา แต่การหาจังหวะที่เหมาะสมในการเปลี่ยนแปลง อาจจะเป็น สาม เกมต่อจากนี้คือการพบกับสเปอร์ อตาลันตา และแมนซิตี้ เพื่อให้ตำแหน่งไม่ว่างลงทันที และการต้องใช้กุนซือขัดตาทัพเป็นเรื่องที่เสี่ยง แต่น้ำหนักที่โอเลกุนาโซชาจะทำผลงานได้ดี และต่ออายุงานออกไปก็ยังมีอยู่แต่ไม่มากนักครับ กับการที่เขาเสียห้องแต่งตัวบางส่วนไปแล้ว เพราะฉะนั้นมุมที่ว่ารอเวลาเปลี่ยนแปลง เจรจากับโค้ชใหม่ คุยแผนงานให้เรียบร้อย และให้โอเล่คุมไปก่อนในช่วงนี้ เพื่อหาทางลงให้ดูโอเคที่สุด นั่นคือความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้น อัตราต่อรองกุนซือใหม่ล่าสุดนั้นบริษัทต่างๆ ปรับให้อันโตนิโอคอนเต้ขึ้นมาเป็นเต็งหนึ่ง เสียบแทนโอเลกุนาโซชา แม้จะมีข้อสงสัยจากบอร์ดบริหารถึงแนวทางการทำทีมของเขา โดยข่าวของซีดานยังเงียบเหมือนเดิม และดูจะเป็นไปได้ยาก และมีกระแสบางส่วนเรื่องมาริซิโอ โปเชติโนว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันดูจะชอบมากที่สุด ที่จะเข้ามาแทนโอเลกุนาโซชา แต่ยังเป็นแหล่งข่าวระดับ tier ที่ไม่สูงมากนัก อย่าง Daily Star ข้อมูลที่นำมาฝากกันคือการเขียนบทความลง The Times ของ Henry Winter บรรณาธิการระดับ tier หนึ่ง ที่พาดหัวเหมือนจะรู้อะไรบางอย่างมาว่าอันโตนิโอคอนเต้จะเป็นผู้ช่วยชีวิตยูไนเต็ด อ้างอิงถึงประโยคที่คอนเต้พูดไว้เมื่อ แปด ปีที่แล้วครับ ผมอาจจะไม่ใช่ซีดานหรือบาโจที่เป็นนักเตะระดับพรสวรรค์สูง แต่ผมได้เล่นร่วมกับพวกเขาทั้งสองคน ผมเติมเต็มสิ่งเหล่านั้นด้วยความพยายามทำงานหนัก อุทิศตนเพื่อทีมและอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่ตลอด ข้อความนี้วินเทอร์มองว่ามันบ่งบอกถึงตัวตนของคอนเต้ได้เป็นอย่างดี แม้ว่าตอนนี้เขาจะไม่ใช่นักเตะแล้ว การเป็นผู้จัดการทีมเขาต้องการให้ผู้เล่นภายในสโมสรที่เขาคุม ทุ่มเทเต็มที่และไม่แคร์ถึงการต้องจับใครเป็นตัวสำรอง พร้อมทั้งใส่ใจนักเตะแบบละเอียดทุกคน การที่วินเทอร์เขียนบทความนี้ไม่ได้แปลว่าคอนเต้จะมาคุมแน่ๆ แต่เขาน่าจะมีเหตุผลบางอย่างที่มองว่าคอนเต้มีโอกาสพอสมควร กับตัวเลือกที่เหลืออยู่หากโอเลกุนาโซชาไม่ได้อยู่ต่อกับทีม และซินดินซีดานปฏิเสธรับงานนี้ แฟนเพจและ channel มีความคิดเห็นอย่างไรแลกเปลี่ยนกันเข้ามาได้เหมือนเดิมครับ ถ้าคุณเป็นคนที่หลงไหลและคลั่งไคล้แมนยูแต่ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Candid Cafe ร้านคาเฟ่สุดพิเศษสำหรับทุกคน อร่อยถูกใจทุกเมนูในราคามิตรภาพ ใกล้สนามบินจังหวัดขอนแก่น โทร ศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สี่ หกแ
ปดสามหก ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดแจ้งเตือนรูปกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คิดถึงแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด คิดถึงแมนยูสู้ตาย